ใครกันที่ทำให้คุณต้องร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำเมื่อตอนเป็นเด็ก ใครที่พูดกับคุณด้วยคำพูดรุนแรง แล้วก็เดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใครที่หักหลังความไว้ใจของคุณ แล้วจบทุกอย่างลงด้วยคำว่า ช่างมันเถอะ คุณยังจำคำนั้นได้ไหม คำที่ฝังแน่นในใจคุณมาหลายปี เธอมันไม่ดีพอ ไม่มีใครรักเธอหรอก เธอมันล้มเหลว ทำอะไรก็ไม่มีวันสำเร็จ แค่ได้ยินชื่อของเขา หรือเห็นใบหน้าของเขา หัวใจของคุณก็ยังเจ็บจี๊ดเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ความจริงก็คือ ทุกครั้งที่คุณยังเก็บความโกรธ ความเจ็บ ความแค้นเอาไว้ คุณไม่ได้ลงโทษเขาเลย คุณกำลังลงโทษหัวใจของตัวเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณกำลังถือมีดแห่งความคับแค้นแน่น จนเลือดไหล แต่เลือดนั้นไม่ได้ไหลจากเขา ไหลจากมือของคุณเองต่างหาก เขาอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาเคยพูดหรือทำอะไรกับคุณ แต่คุณยังจำได้ ยังเจ็บ ยังล่ามหัวใจไว้กับวันนั้น จนคุณไม่อาจก้าวไปสู่อนาคตได้เลย และนั่นแหละ นั่นคือบทเรียนที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณ การให้อภัย โดยไม่ต้องได้รับคำขอโทษ ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบในใจ การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้อง แต่มันคือการปลดปล่อยตัวคุณเอง จากความเจ็บปวดที่เขาทิ้งไว้ ไม่ใช่การลืม แต่คือการเลือกไม่ให้เขาควบคุมคุณได้อีกต่อไป เพราะชีวิตมันสั้นเกินไป ที่จะจองจำตัวเองไว้กับคนที่ไม่แม้แต่จะเอ่ยคำขอโทษ คุณมีค่ามากกว่าการเป็นนักโทษของอดีต คุณไม่จำเป็นต้องแบกหัวใจที่แตกสลายไปกับทุกวันอีกต่อไป ลองคิดดูนะคะ ถ้าเขาไม่เคยพูดคำว่าขอโทษเลย คุณจะเลือกจมอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหน การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลับไปไว้ใจเขา ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปิดใจให้เขากลับมา แต่มันหมายถึง คุณได้เอาพลังใจของคุณกลับคืนมา คุณเลือกที่จะไม่ยอมให้เขาควบคุมหัวใจของคุณได้อีกต่อไป และถ้าคุณยังฟังถึงตรงนี้ ฉันอยากให้คุณหลับตาลงเบาๆ หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันปล่อยเขาไป ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะฉันสมควรได้เริ่มต้นใหม่ ฉันเลือกให้อภัย ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อใช้ชีวิต โดยไม่ต้องร้องไห้กับอดีตอีกต่อไป